สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป You and I เราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คลิป You and I เป็นการ battle ประชันพลังงานระหว่างเขาคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึง และพลังงานของคุณเองนะคะ เขาคนนั้นที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ในจิตใจของคุณในความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ คนใดก็ได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวที่เปิดหน้าไพ่ขึ้นมาวันนี้พลังงาน คนนั้นเป็นของก็จะมีแบบคำใบ้เป็นลักษณะธาตุเกิดนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือแม้แต่พลังงานหน้าไพ่ความหมายหน้าไพ่ วันนี้เราจะใช้ไพ่ The Muse Tarot เป็นของเขาเป็นเอ่ออัปเดตพลังงานของเขา ส่วนฝั่งของคุณจะใช้เป็นไพ่ Little Prince นะคะ เจ้าชายน้อยนะคะ วันนี้มีอะไรแตกต่างนิดหน่อยพอเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอ่อกรีดไพ่และตัดไพ่ของสำรับของแต่ละคนเนี่ยเหลือครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เราจะอ่านไพ่กันวันนี้ เริ่มจากฝั่งของเขาก่อนนะอืมเดี๋ยวเราจะกรีดไพ่สับไพ่แล้วก็ตัดนะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านไพ่กันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกคนใหม่คนที่ยังไม่เคยดูคลิปแล้วบังเอิญเห็นคลิปแล้วเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีทุกท่าน คลิปเป็น timeless นะคะ หากคุณพบเจอคลิปเมื่อไหร่แสดงว่าพลังงานของเราสองคนอาจจะตรงกันในช่วงเวลานั้นๆ และก็เรื่องราวการอ่านไพ่การทำนายใดๆเนี่ยกรุณาใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชักรับฟังนะคะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งที่เราไว้เอ่อตอบคำถามหาคำตอบค้นคำตอบนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ นะคะ ของฝั่งเขา Energy ฝั่งเขานะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Energy ฝั่งคุณนะคะ ฟัง ฟังไว้เป็นเขาเรียกอะไร เอ่อ เป็นแนวทาง เป็นวิทยาทาน เป็นคำข้อแนะนำคำต่างๆใดๆเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่าไปเชื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าศาสตร์ชนิดนี้ก็เป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งที่ อืม เป็นการเยียวยา healing จิตใจ ตามชื่อช่องเลยจ้า <laughs> Healing Tarot Journey นะคะ ถ้าหายไปอะไรไปก็ไม่ต้องสืบนะจ๊ะ ผู้อ่านไพ่ยุ่งงาน งานยุ่งยุ่งงานนะคะ อืม หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดีอะ ฝั่งของคุณ ขออีกสักหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไพ่ครึ่งสำรับ เราจะไม่เปิดทั้งหมดนะ เราจะสุ่มเปิดออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเปิดครึ่งหนึ่งของแต่ละสำรับพลังงานเขาพลังงานคุณ คลิปมันจะยาวเกินไปนะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ โอเค นี่ฝั่งเขา นี่ฝั่งคุณ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ฝั่งเขาก่อนดีกว่าเนาะ เรามาดูกันสิคะว่า ลักษณะตัวตน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ จะเป็นใครได้บ้าง Hang's Muse ก็คือ Hangman คนเกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง ไม่น่ามี อ่ะ เออ นะ สิบสอง ยี่สิบสอง อืม เป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยน ลักษณะ นิสัย การปฏิบัติตัวนะคะ ขอดูอีก ราศีเมษได้นะคะ The Emperor คนเกิดเดือนสี่ อืม เมษายน ราศีเมษนะคะ ฝั่งของเขานะ อันนี้เป็นพลังงานฝั่งเขา เป็นคนที่ชอบควบคุม control แล้วก็มีอัศวินถือดาบหัวกลับ เคยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหัวร้อนใจร้อนใช้คำพูดฟาดฟันโดยที่ไม่ได้นึกถึงคนรอบข้างคู่สนทนานะคะ อืม ตอนนี้พลังงานของเขาเนี่ย เอ่อ ธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ อืม พลังงานของเขาช่วงนี้นะคะ สามใบแรกเนี่ยเรามองว่าตัว ตัวตนของเขาตอนนี้หรือลักษณะหรือชีวิตหรือความคิดของเขามันเปลี่ยนไปมันโตขึ้น มันมีการมองโลกมุมใหม่ๆนะคะ เอาตัวเองออกจาก เอ่อ ปมปัญหาต่างๆใดๆได้ดีมากยิ่งขึ้นจากที่เคยเป็นเมื่อก่อนเนาะ โตขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น มีไพ่ The Emperor นะคะ แต่ว่าในความโตขึ้นของเขา เขาก็ยังมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ เอ่อ จะต้องเป็นผู้ควบคุม control สถานการณ์ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะปลอดภัย secure เอ่อ ถ้าเขาควบคุม control ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานการณ์ได้ดี เขาจึง จึงชอบเป็นคนที่ชอบแบบว่า อย่างนั้นสิ อย่างนี้สิ ทำไมไม่แบบนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ เขามีการพัฒนาตัวตนเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยเช่นกันนะ อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นความสามารถของเขานะคะ แล้วก็มีอัศวินถือดาบออกมาตรงนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่า อาจจะลดละอารมณ์คำพูดความหัวร้อนใจร้อนลงไปค่อนข้างที่จะเยอะจากเมื่อก่อน เอ่อ ที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งคุณก่อนนะ สาม สามใบ Energy ฝั่งเขาแลดูเติบโตพัฒนาเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ โตขึ้น อืม ฝั่งคุณเป็นยังไงบ้างลัคนาราศีตัวตนหรืออะไรนะ สิบไม้หัวกลับนะคะ คุณเอ่อได้ละความพยายาม ละความพยายาม ความเหนื่อยล้าต่างๆ ความหน่วงต่างๆ ลงไปได้เยอะเช่นกัน นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ คุณได้ละวางจากสิ่งที่คุณเดินจากมา คนที่คุณเดินจากมา สถานการณ์ที่คุณเดินจากมานะคะ ยังนึกถึงไหม ยังมีนึกถึงในวันนั้นที่เดินหันหลังออกมานะคะ แต่ก็ไม่ได้ลงทุนลงแรง ไม่ได้พยายามแล้ว เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ เกิดธาตุน้ำมีเอ่อน้ำมีนกรกฎพิจิก คนเกิดวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด คนเกิดเดือนแปดสิงหาคมได้นะคะ คนเกิดเดือนสิบ ตุลาคมได้ พลังงานสลับกันได้นะ เป็น vice versa ได้ ลองปรับเปลี่ยนกันเองนะคะ พลังงานไพ่สามารถที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า สลับกันได้อะ อืม ไพ่สองถ้วยออกมาในฝั่งของคุณนะ จริงๆตัวคุณเองยังนึกถึงเขาคนนี้อยู่นะคะ แม้กระทั่งขณะเวลาที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณก็ยังนึกถึงเขานะ ยังเห็นภาพเขาชัด ยังเห็นหน้า เอ่อ เขาชัดในความทรงจำใน ในทุกครั้งที่หลับตาคุณก็จะยังมีความทรงจำเกี่ยวกับเขาคนนี้อยู่ คุณก็ด้วยความที่คุณรักเขาเนาะ คุณยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกนะคะ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อันนี้เป็นอีกมุมเล็กๆในใจของคุณ ถ้ามีโอกาสย้อนกลับไปได้ คุณก็อยากที่จะ เอ่อ ทำให้มันดีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมาเด่นมากเลยนะ มันมีเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาอีกหนึ่งเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือแม้แต่วันที่เกิด หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาในชีวิตคุณและเขาอะนะ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ อืม มีคนคนหนึ่งคิดถึงคนอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะบ่อย ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่าง เรามองว่าน่าจะเป็นฝั่งคุณนะ ที่ยังมี energy ที่นึกถึงเขาอยู่นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นพลังงานของคุณใช่ไหม สองถ้วยขึ้นมานะคะ อืม อ่ะ ต่อที่พลังงานของเขาเนาะ สามใบนะ แล้วยังไงต่อคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่คุณนึกถึง คนในใจคุณนี่แหละค่ะ คนเก่า คนเคยคุย อะไรก็ได้ ได้หมดเลย เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ Strength นะคะ เขาอาจ เขาอาจจะเกิดราศีสิงห์ได้นะ วันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด เช่นกันนะคะ ตอนนี้เขามีคนอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่าเอ่ย มีคนควบคุม คอนโทรล เขา มีคนในความสัมพันธ์นะคะ มีคู่ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญในฝั่งของเขาตอนนี้ เอ่อ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากได้โอกาส หรือถ้าเขามีโอกาสเขาก็ใช้ จะใช้โอกาสนั้นให้ดีที่สุดและทำให้ดีที่สุดนะคะ อืม แล้วก็มีเดวิลในขณะเดียวกันตัวเขาเองนะพลังงานของเขา energy ของเขาตอนนี้มันมีไพ่เดวิลขึ้นมานะ มันมีความลุ่มหลงหลงไหลหรือติดบ่วงกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุพกรรมทางด้านความรัก ความรู้สึก ความหลงไหลลุ่มหลง หรือแม้แต่ เอ่อ เอ่อ มีสิ่งติดค้างกับคนคนหนึ่งอยู่ และจำเป็นที่จะต้องแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากคุณเชื่อก็ฟังได้เพื่อเป็นแบบ เป็นแนวทางแนวโน้มอะไรอย่างเงี้ยในการใช้ชีวิต เขารู้สึกว่าเขาต้องชดใช้กรรมอะไรบางอย่างกับคนคนหนึ่งนะคะ อืม เขาก็เลย เอ่อ อ่ะ โอเค ไหนๆก็ถึงเวลาที่ต้องทำอะไรบางอย่าง หรือมีโอกาสมีอะไรต่างๆที่จะต้องทำก็ทำกับคนคนนึง กับคนคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะ อืม แล้วฝั่งของคุณล่ะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง มีการ ดึงรั้งหลงไหลลุ่มหลง นะคะ มีไพ่แห่งแห่งไพ่เดวิลเป็นไพ่ คู่กรรม กรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บุพกรรมต่างๆเนาะมันมีอยู่ใน energy ของเขา อืม หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรบางอย่างกับคนคนหนึ่งแล้วมันไม่ดีเหมือนทำกรรมกับคนทำทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนคนหนึ่งแล้วอยากได้โอกาสที่จะมาแก้ไขก็เป็นไปได้ นะฝั่งของเขาเป็นเอ้ยฝั่งของคุณเป็นราชินีถือไม้คุณอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูช่องนี้เป็นการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะการแบ่งวันที่เราใส่ไว้ใน description box หรือเอ่อรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะลองไปดูได้นะ หรือถ้าคุณยึดยึดตามหลักแบบแบบไทยก็ได้ค่ะไม่ติดเราไม่ติดเลย ฝั่งของคุณมีมีพลังงานของราชินีถือไม้ตอนนี้คุณพยายามที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะดูว่าตัวเองจะทำอย่างไรได้บ้างพัฒนาตัวเองใส่ passion มีแรงเท่าไหร่ก็ใช้ความคิดความสามารถนะคะตึกตรองส่องดูนะคะเอ่อเพิ่ม passion มีความเป็นตัวของตัวเองมีการใช้ชีวิต เป็นราชินีที่ค่อนข้างที่จะมีความคิด นะคะมากยิ่งขึ้นรอบครอบรอบคอบขึ้น นะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้ธาตุไฟมาแรงนะฝั่งนี้นะคะเจ็ดไม้ในที่นี้เนี่ยเรามองว่าคุณพยายามมุ่งมั่นต่อสู้หนักมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะเหมือนเปลี่ยนโฟกัสนะคะเปลี่ยนโฟกัสไปเอ่อไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานเป็น first priority ในชีวิตณตอนนี้นะคะหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องความรักเดินจากใครคนหนึ่งในชีวิตมานะคะแล้วก็เมื่อลุกขึ้นยืนได้คุณก็มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินการเงิน ต่อสู้ดิ้นรนพยายามจนสุดความสามารถนะคะมีมีมีพลังงานของความมุ่งมั่นนะคะต่อสู้ สู้ไม่ถอย นะคะแล้วก็มีพลังงานของราชาถือถ้วยออกมานะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อืมคนเกิดวันที่เจ็ดได้นะสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคนเกิดเดือนกรกฎาคม นะคะเอ่อมีพลังงานของราชาถือถ้วยหัวกลับออกมาตรงนี้เรามองว่าคุณพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกของคุณไว้ให้ลึกสุดใจที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความรักความนึกคิดความคิดถึง ความห่วงหาความโหยหาอาทรถึงใครคนหนึ่งนะคุณเก็บเอาไว้ข้างในแล้วมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของตัวเองความเป็นตัวของตัวเองการได้ใช้ชีวิตการงานการเงินเป็นหลัก นะคะ คุณมีความรู้สึกไหมมีอารมณ์มีความรักอยู่ในหัวใจไหมคุณยังมีอยู่นะแต่คุณเก็บซ่อนมันไว้อย่างแบบ อย่างมิดชิดพยายามไม่แสดงออกไม่บอกให้ใครรู้นะคะอืม นะคะแล้วก็เรามาดูฝั่งเขาต่อเนาะ แล้วตอนนี้เขาโสดหรือเขาไม่โสดคะเรามามาขยายความมาเจาะมา มาขยี้หน่อยสิ เพราะมีไพ่ Strength ขึ้นอ่ะเป็นไปได้อาจจะนึกถึงคนเก่าๆ คนเก่าที่ว่านี้อาจจะเป็นคุณนะคะไพ่ Strength เป็นไพ่ของคนรักเก่าคนที่เคยรู้จักกันหรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เขาเคยรู้จักกันมาก็เป็นได้ นะคะ ต้องมาขยี้อีกทีหนึ่ง นะคะเขามีคู่แล้วหรือยัง The Moon ไพ่แปด เลขแปดออกเยอะมากนะในฝั่งของเขามีไพ่ The Moon มันมีความรู้สึกเรามองว่าไพ่ Strength ใบนี้หมายถึงคุณนะ ถ้าเขามีโอกาสเขาก็อยากกลับไปแก้ไขกับบางสิ่งบางอย่างกับคนรักเก่าของเขา คิดถึง นะคะ คิดถึงวันเวลาเดิมๆ ที่เคยมีกัน ราชินีถือเหรียญหัวกลับออกมาตรงนี้นะแต่ตอนนี้มันแลดูเหมือนมันมันลักษณะเหมือนไม่มีไม่ได้มีความมั่นคงไม่ได้มีกันและกันแล้วอะค่ะ อืม ไม่ใช่ความมั่นคงของเขาแต่เขาคิดถึงไหมเขาคิดถึงคนเก่า แฟนเก่าคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วคนที่เคยดูแลใส่ใจกันเขาคิดถึงนะ The Moon เนี่ย ยังมีพลังงานของความนึกถึง และลึกถึง แล้วมีไพ่สิบเหรียญเรามองว่าตอนนี้เขาไม่โสดนะคะเขามีคนข้างกาย นะคะคนใหม่แล้วที่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องมาชดใช้กรรมก็ได้สิ่งที่เขาทำกับคนคนนี้หมายถึงคนใหม่หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำในอดีตมันย้อนกลับมาให้เขาต้องมาชดใช้กรรมกับคนคนนี้คนปัจจุบันคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาปัจจุบันตอนนี้คือเขาไม่โสดเขามีคนข้างกายมีคู่มีคนรักมีแฟนมีภรรยาสามี นะคะแต่นึกถึงคนเก่าในใจไหมก็มีใต้สำรับเป็นหกดาบนะคะหัวกลับตัวเขาเองยัง move on จากความรู้สึก ทั้งสองฝั่งไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ เขาพยายามที่จะ balance ต่างๆแต่เขาทำไม่ได้นะเขาพยายาม control ควบคุม The Emperor ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา ในความรู้สึกของเขานะในความรู้สึกนะไม่ใช่ในการ action หรือแบบชีวิตในชีวิตจริงเพราะว่าในชีวิตชีวิตจริงของเขาเนี่ยเขามีคนของเขาอยู่แล้วแต่หมายถึงในใจเขาอ่ะ เขามีสองคนในความรู้สึก นะคะใต้สำรับฝั่งเขาเป็นหกดาบอย่างที่บอกเขา move on อะไรจากอะไรไม่ได้เลยยังมีความรู้สึกให้ทั้งสองคนทั้งคู่ต่อให้มีสถานะ มีความมั่นคงกับคนใหม่ไปแล้วก็ตาม นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดฝั่งเขาอีกสามใบนะ และเขาจะมี action อะไรไหมคะ ถ้าเขานึกถึงคุณ เขาจะมี action อะไรกับคุณไหมคะ The Tower ไม่มีค่ะ The Tower หัวกลับนะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แต่คิดไหมอะไรไหมมันมีลึกๆในใจ แต่ยังไม่มี action อะไรนะคะ The Fool หัวกลับเนี่ย ชัดเจนเลยไพ่ชัดมากว่ายังไม่มี action อะไรใดๆ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วก็หกดาบในขณะเดียวกันหัวกลับนะ หกดาบหัวกลับก็ยัง move on ไม่ได้ ติดแงกอยู่กับที่นะคะ กับเรื่องเก่า แล้วก็ติดแงกอยู่กับ กับที่กับคนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่เช่นกันนะคะ Energy ค่อนข้างที่จะ อืม อึมครึม อึดอัด และใต้สำรับของเขาเป็นหกเหรียญนะคะ จริงๆเขาอยากจะให้ทั้งสองฝั่ง อยากจะมีทั้งสองคน แต่ว่าเรามองว่าตัวคุณอะตัดจบ ตัดจบแล้วเดินไปข้างหน้า ต่อให้ใจยังรู้สึกแค่ไหน ยังรักแค่ไหน คุณก็ไปข้างหน้า เต็มกำลังสุดพลังของคุณเลยนะคะ ไม่อยู่ในพื้นที่ของเขาเพื่อให้เขาแบบมาทำอย่างนี้กับคุณอีกต่อไปอะ ถ้าเขามีใหม่แล้วคุณก็พยายามไม่ยุ่ง พยายามอย่างยิ่งยวดที่สุดที่จะไม่ยุ่ง เพราะว่าไม่อยากเป็น เป็นคนในความสัมพันธ์อีกคนนึงอ่ะ คุณก็เลย move on ไปข้างหน้า แล้วก็ไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องความรักไปเลยนะคะ เก็บความรู้สึกเอาไว้แต่ไปต่อข้างหน้า ส่วนฝั่งของเขาก็ยังคับลูกคับเกี่ยวคับดอกในความรู้สึกแหละ แต่ก็ไม่ทำอะไรนะ ก็ยังจะอยู่กับคนใหม่เหมือนเดิม ไม่ได้แบบว่าจะจบความสัมพันธ์แล้วกลับมาหาคุณ ยังไม่มี action หรืออะไรแบบนั้นเกิดขึ้นเลยนะคะ ในฝั่งของเขา อืม ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ แต่ตัวตนของเขาในการใช้ชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพัฒนานะ อันนี้ต้องแยกกันในความรู้สึกกับ ตัวตนในการใช้ชีวิตของเขาด้วย ฝั่งของคุณล่ะคะ คุณโสดไหมเอ่ย อุ๊ย The Tower หัวกลับออกมาเหมือนกันเลยอะ ตัวคุณเองก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ตัวคุณเองมีลักษณะที่แบบว่าจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้ว อยู่คนเดียว มุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องงาน ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยน ยังไม่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ ยังไม่คิดที่จะ เอ่อ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ Judgment คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะมาเวนี้ เวที่จะ เอ่อ ลองใช้ชีวิตกับตัวเอง คนเดียว ทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้ ใช้สิน หรือชดใช้เวรกรรม หรือบาปกรรม หรือวิบากกรรมอะไรต่างๆ ใน ในฝั่งของคุณคนเดียวนะ ไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไร คุณก็พร้อมที่จะ เอ่อ เดินหน้ารับทุกสิ่งอย่าง รับผิด รับกรรม ชดใช้ และเดินหน้า และแก้ไขนะคะ ในฝั่งของคุณ คุณเหมือนคนตื่นรู้มาในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ และมีไพ่ เอ่อ หนึ่งดาบหัวกลับนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ไม่ไม่ยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดแหละในความรู้สึกในความรัก คุณยังรักคนคนนี้อยู่ นะ คุณยังรักคนยังคนคนนี้ คุณยังมีความรู้สึกถึงเขา คุณยังสื่อจิตถึงเขาได้ คุณยังสัมผัสกับเขาได้ทางจิตวิญญาณ แบบทางจิตวิญญาณไม่ใช่ในชีวิตจริง คุณตัดเขาไม่ได้ คุณยังมีความรู้สึกแต่คุณเก็บไว้ ลึกสุดใจใต้สำรับเป็นหกไม้นะคะ คุณยังคุณพยายามที่จะลืมเขาหรือแบบให้ความทรงจำมันเลือนลางจางหาย แต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ คุณยังไม่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตนะ แต่คุณก็พยายามที่จะทำต่อทำให้สำเร็จ คุณมีเป้าหมายว่าคุณสักวันหนึ่งคุณจะทำสำเร็จ คุณจะ move on ไปในชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มรูปแบบ และความทรงจำของคนคนนี้จะเลือนลาง จางหายไปจากความทรงจำของคุณได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจน จนแบบ คุณลืม มันก็ลืมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็แบบให้มันน้อยลงความเจ็บปวดต่างๆ แผลต่างๆ แผลใจ แผลความรู้สึกนะคะ ปมต่างๆ ให้มันลดน้อยถอยลง คุณพยายามและคุณคาดหวังว่าในอนาคตคุณจะทำมันสำเร็จ และไพ่แนวโน้มของคุณ หกไม้ออกมาอีกแล้วค่ะ มันแฟลตออกมานะคะ เมื่อกี้ หกไม้หัวกลับ คุณจะทำให้สำเร็จจนได้ในวันใดวันหนึ่ง แม้กระทั่งต้องใช้เวลานานแค่ไหน คุณก็จะไปต่อในการเยียวยาพัฒนาตัวเองเดินไปข้างหน้า ลืมคนคนนี้ให้ได้อย่าง สวยงามสมบูรณ์ และสำเร็จ นะคะ คุณไม่รอเขาแล้วนี่ หรือถ้ามีการรอคอยกันก็จะรอคอยอย่างแบบมีสติ รอคอยแบบมีสภาวะของความคิด มีสภาวะของการพิจารณา ถี่ถ้วนใช้ความคิดนำทางไม่ใช่หัวใจอีกต่อไป มันก็ยังมี energy รอเบาๆ แต่ก็ใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า นะคะ แล้วก็มีไพ่สามไม้ตัวคุณไม่ได้มองอนาคตไกลขนาดนั้นนะคะ เอาตรงตอนนี้ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก่อน สิ่งที่คุณทำปัจจุบันนี้นะคะ งานที่คุณทำชีวิตที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณเอาตรงนี้ให้ stable ก่อน ให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยวางแผนอนาคตว่าจะไปอยู่ตรงไหนจุดไหนยังไงต่อ เพราะว่าตอนนี้คุณยังมองเห็นภาพอนาคตไม่ชัดว่า คุณจะอยู่คนเดียว หรือคุณจะมีใครเข้ามาไหม หรือคุณจะต้องทำงานที่ทำงานปัจจุบันเนี่ยอีกนานแค่ไหน คุณจะต้องยังไงต่อ คุณยังมองภาพไม่ชัดก็เลย โอเคไม่เป็นไร ฉันจะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดณขณะนี้ตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อน แล้วค่อยว่ากัน ใต้สำรับของคุณสิบถ้วยหัวกลับตอนนี้คุณโสดนะคะ คุณไม่ได้มีใครข้างกาย ไม่มีใครในใจคนใหม่ แต่ยังมีคนคนเดิมอยู่ในหัวใจในความรู้สึกอยู่ ไพ่สิบถ้วยนะ อืม คนคนนี้ยังอยู่ในความรู้สึกของคุณ และคุณก็ไม่พร้อมเปิดรับเปิดใจให้ใครคนใหม่ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมาแทนที่คนคนนี้นะคะ มันไม่มีใครแทนใครได้ แต่คุณยังรู้สึกผูกจิตผูกใจกับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ต่อให้เขาทำร้ายคุณขนาดไหน ต่อให้เขาแบบทิ้งคุณเทคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ความจิตใจดีของคุณ ความรักของคุณมันก็ยังคงอยู่ นะ อืม และนี่คือแนวโน้มของฝั่งของคุณ เรามองว่า energy คุณนะคะ การ battle กันในครั้งนี้พลังงานเขาพลังงานคุณ พลังงานคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเอง การใช้ชีวิตว่าฉันจะโฟกัสจุดนี้ ฉันจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไร หลักๆก็คือเรื่องงานนะคะ แล้วก็เหมือน พยายามที่จะ เมนเทนพลังงานตัวเองอะให้ดีๆ หรือไม่ไม่สื่อหรือไม่แสดงออกว่าคุณยังรู้สึกกับคนคนนั้น คนที่คุณนึกถึงอยู่ ต่อให้เขาอยู่ในใจแค่ไหน ก็ไม่มีใครจับพิรุธหรือสังเกตได้เลย นะคะ ส่วนพลังงานของฝั่งเขาในการ battle ครั้งนี้นะคะ ตัวตนของเขาโตขึ้นพัฒนาขึ้น เขานึกถึงคนเก่าที่เพิ่งเลิก และเขาก็ยังอยู่กับคนใหม่ในความสัมพันธ์ ก็คือรักครั้งใหม่ของเขา เขารู้สึกว่าเขาต้องชดใช้อะไรหลายอย่างให้ผู้หญิงสองคน ผู้ชายสองคนที่อยู่ในใจเขาเนี่ยอยู่ในความรู้สึก เขา move on จากคนสองคนนี้ไม่ได้เลย ต่อให้ชีวิตจริงทางกายภาพอยู่กับคนรักใหม่ก็จริง แต่เอ่อ emotional ความรู้สึกจิตวิญญาณยังไปผูกพันกับคนเก่าที่เพิ่งเลิกกัน นะคะ ที่เลิกกันไปคนรักเก่านะคะ ยังนึกถึงความดีของคนคนนั้นอยู่ เพราะฉะนั้น energy ฝั่งเขาเนี่ยยังติดบ่วงพันธนาการของความรัก กรรม วิบากกรรมทางความรักที่เขาสร้างขึ้นมาเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินี้ก็แล้วแต่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ อย่างที่เราบอก เขาก็เลยเอาใจเอาความรู้สึกออกมาจากตรงนั้นไม่ได้เลย มันมีเขาอยู่ตรงกลาง และมีผู้หญิงผู้ชายสองคนขนาบข้าง ในความรู้สึกของเขา ซึ่งเป็นพลังงานที่อึดอัด เขาอยากที่จะมอบให้ ให้และรับ กับคนสองคนในเวลาเดียวกัน จริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำ แต่มันทำไม่ได้ เพราะคนใหม่เขาไม่ยอมแน่นอน และตัวคุณเองก็ชัดเจนมากว่า พอรู้เรื่องราวกระจ่างแจ้งทุกสิ่งอย่าง โบ๊ะบะโชะชะกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ตีกันไปแล้ว โอพังยับกันไปแล้ว คุณจะไม่มีวันเอาตัวเองไปอยู่ใน energy พลังงานของ สองสาม คนในชีวิตจริง ต่อให้ใจรู้สึกแค่ไหน แต่ความถูกต้องจะนำพาคุณออกจากสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี การที่เราเอาตัวเองไปพัวพันกับพลังงานของ รักสองสามคน รักสามเศร้าเราสามคน พลังงานที่มันมีความรักมากกว่าสองคนนะคะ มันจะสร้างบุพกรรม สร้างเวร สร้างกรรม สร้าง ต่างๆเกิดขึ้นอีก ก็ต้องกลับมาชดใช้กันอีก เอาตัวเองออกห่างเป็นดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ ถูกต้องแล้วก็ดีงามแล้วนะคะ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องและพลังงานคุณก็มุ่งมั่นไปกับเรื่องการงาน และคุณจะสำเร็จด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณคาดหวังในชีวิตก็ตาม และนี่คือการแบทเทิลพลังงานระหว่างเขาและคุณนะคะ อืม เราว่าพลังงานคุณกินขาดในเรื่องความชัดเจน ฝั่งเขายังมีความ move on ไม่ได้ยังไม่ชัดเจน ต่อให้คุณตัวคุณเองไม่ move on แต่คุณก็ชัดเจนว่าคุณจะเก็บซ่อนมันไว้ลึกสุดใจ โอเคสำหรับวันนี้นะ เสียงของผู้อ่านไพ่อาจจะอ่อมบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานหลักเนาะ งานหลักของเราค่อนข้างที่จะยุ่งในช่วงนี้ ก็เลยแวะมาอ่านไพ่ให้ได้บ้างนะคะ พยายามที่จะอัปเดตคลิปให้บ่อยๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิก เพื่อนๆที่อยู่ในช่องของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการการงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและยิ้มได้ในทุกๆวัน จิตใจที่ดีสงบสุขมีสมาธิทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ วันนี้วันวันนี้วันเอ่อวันวันวันเสาร์เนาะอืมขอให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่กันไปเลยจ้า เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย